นี่ถ้าถ้าเกิด
น้ำ
เนาะ
เอาไปคั่วปั๊บแม่นบ่
ไปทำไม
ก็จะเป็นลาบสุก
น้ำเย็นมากเลยมันเย็นหมดพอแห้ง
นี่ครับตักเลยคำใหญ่ๆแจ่มเลยครับ
ยังว่าเนาะ
อืม อืม
เอาก็บอกพริกดิบมาเศร้าเฮ้ย
อ่า
ฮะ
เนี่ย
พริกดิบ
มีอยู่นี่กับมี
ดิ
อืม ครับ
เอ๊ะเก็บมาแต่บ้านพ่อใหญ่ทอง
อันนี้ของแม่บ้านครับกินสุก
สาบซุป ไปไปกินดิบน้ำเนาะ
<laughs> ข้าวเหนียว อืม ถ้าเก็บตาม ตามบ้านเขานี่ครับตามหัว งัวน้อยเกียกตม ของแท้ เอาครับ
อีกคนมาเบิ่งอีกคนไปเลยเฮ้ย
น้ำรอง นี่อัดอัดไว้
โอ้ยหย่อยย้ำยางอยู่เป็นหยัก
อ่า มันย้อนเจ้านี่แหละ
อะไรกันค่ะ ไปอัดเอา
บ่ได้กินไปเรื่อยๆ